สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง RCE studio นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนส่งรูปภาพใน TikTok นะครับ โดยไม่ต้องพึ่งแอปนะครับ วี พี เอ็น อียิปต์นั่นเองนะครับผม แค่เพียงแค่คุณเปลี่ยนประเทศใน TikTok นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนไปที่ TikTok นะครับ นี่ครับ นี่ผมก็เปิดค้างไว้นะ ไม่เกี่ยวนะครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับว่า เอ่อ มันส่งรูปภาพกันยังไงนะ อันนี้ดูตัวอย่างนะ ครับอย่างเช่น
Where you go
เราจะคอมเมนต์ในคลิปนี้
ใน I love เมืองไทย
นะครับ
I like พัดพง
นี่มันจะขึ้น คำว่ารูปภาพนะ
ลองงานคงทำไม่ทำลุง
กดเข้าไปที่รูปภาพแล้วก็กดส่งอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมจะส่งรูปนี้ไปนะครับ
ลง I love พัดพง I love เมืองไทย
อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่านะครับ
อย่างนี้เลยนะครับ
Intro Made in Thailand ง่ายๆนะครับ
ดูดีมากครับดูหายากเนาะ
แต่ว่าทรงพลังแล้วก็มีเสน่ห์นะครับในการ intro ขึ้นเพลงมานะครับ
เพราะเขาก็ไม่เคยมีใครส่งเลยนะครับ
ง่ายมากเลยนะครับ
มา วิธีการทำนะครับ
จับไปที่ B minor power
ก็ ไปที่ เอ่อ ด้านบนนะครับ น้ำ แล้วก็กดเพิ่มบัญชีนะครับผม เหมือนเดิม กด กดไปที่อะไรก็ได้นะครับ นี่ Apple ก็ได้สมัครอะไรก็ได้นะครับ สมมุติผมจะเลือกเป็น เอ่อ เอ่อ Google นะ สมมุติ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่จะเป็น Google นะครับ มันมี อ่า ที่ใบ้นะครับ ที่ใบ้นะครับ เป็นบอกใบ้ก็คือ ดู ดูตรงด้านล่างนะครับ โดยการดำเนินกับบัญชีในไทยนะครับ คำว่าไทยเนี่ยนะครับ เป็นจุดบอกใบ้ เป็นจุดลับเลยนะครับ ที่ทำให้คุณส่งรูปภาพใน TikTok ได้นะครับผม ก็กดไปที่ไทยครับผม นี่ครับ แล้วก็เซิร์ชคำหาคำว่า อียิปต์นะครับ อียิปต์นะครับ นี่ครับ อียิปต์ จากนั้นนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ รอนะครับ ก็คือรอ เนี่ยเห็นนะครับ มาแล้ว นี่ครับ อียิปต์ ในอียิปต์ ก็สมัครปกติทั่วไปเลยครับ ผมจะสมัครเป็น Google เนาะ นะครับ เอาสมัครเป็นพิรชัดแล้วกันนะครับ ครับท่านผู้ชม เป็นอียิปต์นะ นี่ผมเคยสมัครไว้แล้วนะครับ กดไปที่คอมเมนต์อะไรก็ได้นะ ดูนะครับ นี่ กดไปที่คอมเมนต์คนนี้ก็ได้นะ นี่ก็จะขึ้นนะครับ นี่รูปภาพนะครับ รูปภาพจะส่งรูปอะไรก็ได้นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ่อ การส่งรูปภาพใน TikTok นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ